หมึกย่าง เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับความบันเทิงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และก็ยังได้รับความนิยมอย่างไม่เสื่อมคลาย เรียกได้ว่ามีความบันเทิงที่ไหนต้องมีหมึกย่างอยู่ที่นั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวัดงานเทศกาลงานบุญ งานประจำปี หรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับความบันเทิงและสันทนาการต่างๆ ก็จะเห็นหมึกย่างที่อยู่ในรูปแบบของมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างย่างด้วยเตาถ่านรีดบดด้วยเครื่องปั่นมือ เห็นมาตั้งแต่เกิดนะครับจนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่า คนทุกยุคทุกสมัยก็ต้องรู้จักหมึกย่างเป็นอย่างดี สมัยก่อนก็จะเห็นอยู่ตามหนังกลางแปลง เวทีหมอลำ เวทีลิเก หนังตะลุง หรือแม้แต่งานวัด ในเมืองหรือชนบท อาชีพอื่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปแบบไปบ้าง แต่หมึกย่างยังคงเดิมในรูปแบบเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยกเว้นราคาแค่นั้นเอง จนถึงขนาดที่จะเรียกว่าเป็นอาชีพในตำนานก็ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญช่วยกดติดตามให้กับช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคอนเทนต์ที่น่าดูต่อไป